สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมกับช่อง Aaem Tarot Love Healing นะคะ วันนี้เอมตั้งใจมา มีหัวข้อเจาะจงนะ ทำหัวข้อคุณและเขานะคะ หลังจากนี้ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ใช้พี่ไพ่ Wisdom Oracle นะคะ มาขอคำแนะนำกันหน่อยเนาะ ดูว่าสถานการณ์ช่วงนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันเนาะว่าคุณและเขาหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์จะเป็นในรูปแบบไหน ขอ3ใบก่อนเนาะ จังหวะนี้อาจจะอยู่ในเรื่องของความวุ่นวายกันอยู่ก็ได้นะคะ ค่อนข้างจะ คุณอาจจะมีประเด็นกันสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเอ็มในวันนี้นะ ในเรื่องของความรักค่อนข้างจะมีประเด็นกันอยู่ณตอนนี้นะคะ เอ็มมองว่าเป็นคู่รักที่มีประเด็น น่าจะมีเรื่องอะไร หลายๆอย่างเกิดขึ้นนะช่วงนี้ นะคะ เหมือนกำลังตัดสินใจในการที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าหรือเปล่า หลายๆคนอาจจะอยู่ในจุดของการ กำลังพยายาม โละทิ้งละทิ้งความรู้สึกเก่าๆ ความวุ่นวายเก่าๆเดิมๆ แล้วก็กำลังจะ โฟกัส สิ่งใหม่ๆแล้ว กำลังจะมุ่งโฟกัส กับสิ่งใหม่ กับอะไรใหม่ๆแล้วเนาะ ขออีกใบ อาจจะอยู่ในช่วงของการแบบขอพักก่อนในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะก่อนหน้านี้อาจจะดูวุ่นวาย น่าจะมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะ สำหรับความสัมพันธ์ที่เข้ามารับชมวันนี้นะคะ เพราะว่าในหัวข้อเอมอะเอ็มมาบอกว่าคุณและเขาเนี่ยหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างไรเนาะ ให้เห็นว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ ตอนนี้เหมือนแบบว่าคุณขอ ในการ เหมือนขอโฟกัสอะไรบางอย่าง ในเรื่องของอนาคต หลายๆคนอาจจะเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์ความวุ่นวายก่อนก็ได้ตอนนี้นะคะ แบบเหมือนขอไปพักผ่อนก่อน ขออยู่กับตัวเอง หลายๆคนอาจจะแบบเอาตัวเองออกไปพักผ่อน เอาตัวเองออกไปเที่ยวนะคะ เพื่อจะแบบ เหมือนแบบขอใช้เวลาคิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณหน่อยนะคะว่าแล้วตัวตนของคุณเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นะ เดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยนะคะ ถ้าตรงไปต่อนะ ถ้าไม่ตรงก็ฟังไว้เป็นนิทานที่เป็นนิทานสนุกๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอ็มขอ4ใบนะ ดูพลังงานตัวตน6ดาบ จริงๆอ่ะ จริงๆเลยอ่ะ <laughs> ค่อนข้างจะตรงกับ2ใบนี้นะคะ เหมือนก่อนหน้านี้มีเรื่องวุ่นวายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็อยากจะออกสถานการณ์ อยากจะออกจากสถานการณ์ความวุ่นวายก่อนหน้านี้ ความเป็นไพ่6ดาบอะค่ะ มันเหมือนว่าก่อนหน้านี้ เหมือนไปอยู่ในภาวะของคลื่นของมรสุมของความแบบ ดูมันโคลงเคลงไปหมดเลย เหมือนเอาตัวเองเดินออกจากสถานการณ์บางสถานการณ์ก่อน เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สงบนิ่ง เอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่แบบขออยู่กับตัวเอง ขออยู่อะไรที่มันแบบเบาๆก่อน นะคะ 6ดาบเป็นไพ่ของการเดินทางเหมือนกันนะ10เหรียญ เหมือนตอนนี้ไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของเงินด้วยนะคะ เอ็มมองแบบนี้นะ เหมือนความสัมพันธ์ พลังงานตัวตนวันนี้ เอ็มมองว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีเรื่องวุ่นวายพอสมควร แล้วก็ตอนนี้เอาตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงิน ยังไงต่อ แล้วก็ค่อนข้างจะแกร่งแล้วก็แข็ง น่าจะไปเจอศึกหนักในเรื่องของความรักมานะคะ สำหรับพลังงานวันนี้ที่เข้ามาดูนะ เอ็มมองว่าไปเจอศึกหนักในเรื่องของความรักมา เอาตัวเองเดินออกมาจากความวุ่นวายได้แล้วด้วย แล้วก็ค่อนข้างจะเด็ดเดี่ยวมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ ดูว่ามีภาวะของความเป็นผู้นำสูงมาก มีประสบการณ์ชีวิตในการใช้ชีวิตมาแบบ ในแบบหลากหลายรูปแบบ จนตอนนี้ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้แบบว่าก่อนหน้านี้เวลาทำอะไรอาจจะต้องอยากจะมีคนข้างๆไว้คอยแบบ คอยปรึกษาคอยอะไรก็ตามเหมือนตอนนี้ เหมือนทุกอย่างอะค่ะ ตกผลึกด้วยตัวเองทั้งหมดเลยอะ แต่แน่นอนใครที่เข้ามาคลิปเนี้ยด้วยความหัวข้อเอมอะคุณและเขาแบบความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเนาะก็แสดงว่าก็ยังแบบต่อให้คุณแกร่งอะ ก็ยังอยากจะแบบเอ็มก็มองว่ายังอยากจะรู้อยู่เนาะว่าระหว่างคุณกับเขามันจะไปต่อกันยังไงเนาะ The Hierophant เหมือนอยู่ในจุดของแบบ การเดินการใช้ชีวิตของคุณนะตอนนี้ค่ะ อยู่ในจุดของความถูกต้อง อยู่ในจุดของ หลัก ปฏิบัติที่ดี มีความเป็นผู้นำ พึ่งพาตัวเองได้ เอาตัวเองหลุดออกจากความวุ่นวาย อะไรที่ไม่ได้ตอบโจทย์จากชีวิตนะคะ เหมือนแบบแกร่งยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง จิตใจทั้งภายนอกดูแล้วว่าเราก็ภายนอกดูคุณจะเป็นคนอ่อนโยนด้วยนะคะ แต่ข้างในอะแข็งแกร่งมากๆ หลายๆคนน่าจะไปเจอเรื่องราว อุปสรรคปัญหาชีวิตรัก อาจจะมากกว่าปัญหาชีวิตรักด้วยซ้ำนะคะ จนไพ่สเตนขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วก็ The Hierophant ได้ไปเรียนรู้ชีวิตความรัก ก่อนหน้านี้น่าจะมองว่าไปเจอรักที่วุ่นวายมามากๆ ไม่เป็นไปในทิศทางที่แบบ ในรูปแบบที่วางแผนไว้หรืออะไรก็ตามเหมือนตัวเองตอนนี้เอาไปโฟกัสในเรื่องของงานของเงินการทำมาหากินแต่ว่าอยู่ในหลักของสัมมาทิฏฐิ เหมือนแบบเพราะว่าไพ่ Hierophant มาเอ็มเลยมองว่าคุณอยู่แบบหลายๆคนอาจจะเป็นสายปฏิบัติสายเรียนรู้ใช้สติปัญญา เดินทางแบบไม่ว่าคุณจะศาสนาไหนก็ตามนะ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอะค่ะ แล้วก็ยึดหลักของความถูกต้องเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิต แล้วคุณและเขาล่ะคะ หลังจากนี้ไปเป็นยังไงต่อ อ่ะมาดูกันหน่อยมาเช็ค คนที่คุณถามถึงหน่อยเนาะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยหลังจากนี้ไปแต่ดูแล้วหลายๆพลังงานวันนี้น่าจะเดินออกจากความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์มาแล้วด้วยซ้ำ หรือว่าแบบเหมือนเขาออกมาจากจุดนี้ก่อนไม่ไหววุ่นวุ่นเหลือเกินมันหนักเกินไป เอาตัวเองไปโฟกัสในความสุขในความสบายใจของตัวเองเพราะว่ายืนหยัดได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องไปง้อใคร นะคะพลังงานวันนี้ให้เอ็มเห็นแบบนั้นเนาะ แล้วมาดูกัน คุณและเขาหลังจากนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวขอ5ใบก่อนนะ10เหรียญค่ะ อาจจะเป็นคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ เนาะเพราะ10เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของครอบครัวเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินความมั่นคงครอบครัวนะคะ หลังจากนี้ไปเนาะที่เรามาถามกัน Judgment การตื่นรู้ความเข้าใจถึงเวลาจังหวะเวลาอะไรบางอย่างการเป่าประกาศ นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณหลังจากนี้ไปเป็นยังไง หลายๆคนก่อนหน้านี้จากที่เคยเป็นครอบครัวกันมาสร้างสม อะไรด้วยกันมามันเหมือนมันมีบางอย่าง มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงมันถึงเวลาของการหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายๆคนความสัมพันธ์นี้ที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อเนาะว่าพี่ไพ่จะบอกยังไงต่อ มีไพ่ของการเดินทาง มีไพ่ของการตัดสินใจด้วยความรวดเร็วแล้วก็การเดินทางขึ้นมานะคะด้วยความรวดเร็ว Seven of Cups เอ็มมองว่าความสัมพันธ์ที่คุณมาถามถึงอ่ะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วนะคะเดินออกจากความสัมพันธ์มาแล้ว แล้วหลังจากนี้ไปอ่ะเป็นยังไงกันต่อเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เอ็มมองว่าที่จบกันไปหรือมีปัญหามีประเด็นกันไปอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนในครอบครัว เป็นคนที่ หลายๆคนเป็นครอบครัวกันแล้วนะจดทะเบียนสมรสแล้วเอ็มมองเป็นแบบนี้นะคะแต่งงาน มีลูกมีอะไรแบบนี้เนาะ Judgment Justice มันเป็นไพ่ของ Judgment กับ Justice อะค่ะเป็นไพ่ในเรื่องของกรรมด้วยนะวิบากกรรมกรรมอะไรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันเป็นจังหวะเวลาที่เราจะต้องเจอที่เราจะต้องได้เรียนรู้กับในเรื่องราวเหล่านี้นะคะเอ็มมองว่าเดี๋ยวคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมอะไรบางอย่าง ขอดูต่อก่อนนะ เดี๋ยวเอ็มขอเปิดให้ครบ10ใบนะคะ ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ของคุณหลังจากนี้ไปอ่ะเป็นยังไงอ่ะ สำหรับกับคนคนนี้นะ ถ้าก่อนหน้านี้เป็นครอบครัวกันมาแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ มันให้เห็นว่า ไม่รู้ว่าคุณไปเจอคนเจ้าชู้มาไหม ไม่รู้ว่าคุณไปเจอคนที่แบบเหมือนแบบ เป็นคนที่ค่อนข้าง มีเสน่ห์แรงดึงดูดสูงมากๆด้วยพลังงานตัวตนของคุณน่ะเอ็มเห็นว่าคุณเป็นคนที่แกร่งแล้วก็ยืนหยัดได้ด้วยตนเอง ความสัมพันธ์นี้ค่ะเหมือนมันเกิดความชัดเจนอะไรบางอย่างให้คุณได้เห็นแล้วอะเหมือนวันนี้คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเนี้ยเหมือนแบบเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนมันเป็นคลิปที่มันการันตี ความรู้สึกคุณ กับเขาอะค่ะว่า คนคนนี้ มันจบไปแล้วแล้วก็มันเหมือนเป็นจังหวะเวลาอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นครอบครัวกันมาเป็นคนที่ อยู่กันเป็นแบบครอบครัวอยู่กันเป็นแบบ คนอื่นรับรู้เป็นความรักที่จริงจังแล้วก็ผูกพันนะคะแต่ทีเนี้ยมันให้เห็นถึง ถ้าถามว่าความสัมพันธ์หลังจากนี้ไปเป็นยังไงเนาะ ให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆแล้วก็มีทางเลือกตัวเลือกเยอะมองว่า ด้วยคุณและเขาอะค่ะเอ็มมองว่าค่อนข้างจะคอนทราสต์กันมากๆซ้ายจัดขวาจัดเลยอะคุณค่อนข้างจะเป็นคนจริงจัง ยืนหยัดในความถูกต้อง ด้วยพลังงานตัวตนของคุณทำให้เอ็มเห็นแบบนั้นนะ เป็นคนจริงจังยืนหยัดด้วยความถูกต้อง เจออุปสรรคปัญหาในชีวิตอะมามากแกร่งแล้วก็ยืนได้ด้วยตนเองเราไพ่อะตั้งแต่พี่ไพ่ Oracle มาให้เห็นว่าเหมือนคุณอะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วด้วยซ้ำแล้วถามว่าหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงดูเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะและเขาก็ยังไม่หยุด นะคะเขาเหมือนยังหาสิ่งที่มาตอบโจทย์ในเรื่องกิเลสของเขาเขาอาจจะมีคนในเรื่องของความมี sex appeal สูงแล้วก็ต้องการคนที่มี sex appeal สูงเช่นกัน ค่อนข้างจะมีแรงดึงดูดสูงมากๆแล้วก็ชอบคนที่ มีแรงดึงดูดทางเพศสูง ในรูปแบบที่ตรงกันนะคะ ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่า มันเหมือนคุณไปรับรู้และเข้าใจและได้เรียนรู้กับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยแล้วอะ แล้วดูว่า เดี๋ยวเอ็มขอดูอีกสัก6ใบเนาะเดี๋ยวเอ็มขอดูอีกสัก6ใบแต่ว่าเหมือนไพ่เห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจบไปจบเพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะให้เห็นว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีทางเลือกตัวเลือกตอบโจทย์ตัวเองด้วยกิเลสอะค่ะไม่ได้แบบไม่ได้หยุดไม่หยุดตัวเองไม่ได้หยุดในเรื่องของความผิดชอบชั่วดียังดึงเอาบุคคลอื่นๆเข้ามาทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์คุณได้ไปรู้แบบคุณได้ไปรู้ไปเห็นได้ไปรับรู้ แล้วแบบรับรู้จนแบบตกผลึกจนเข้าใจแล้วด้วยซ้ำไปอะค่ะ ว่ากับคนคนนี้ยังไงก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ กับคนคนนี้มันให้เห็นว่ายังไงแบบเหมือนคุณรู้สึกว่ายังไงก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้เขามาแบบในรูปแบบนี้ในลักษณะแบบนี้ อ่ะเรมขอดูอีก6ใบนะ เพราะว่าเห็นว่าเหมือนคุณไปรับรู้มาแล้วว่า คุณรู้คุณเข้าใจคุณกระจ่างคุณชัดเลยอะ ว่าเขาเป็นคนแบบไหนเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก็เอาบุคคลอื่นเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์ทำให้มีปัญหาแล้วก็ต้องทำให้มันจบกันไป เนาะ คุณค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะบางคนเดินออกจากความสัมพันธ์นี้มาแล้วด้วยอ่ะแล้วหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไรนะคะระหว่างคุณกับเขาเนาะ ขอดูอีก6ใบแล้วกันนะคะ The Star หลังจากนี้ไปคุณจะได้รับการเยียวยานะคะ คุณจะได้รับการเยียวยาที่ดี จะมีอะไรบางอย่าง Temperance จะมีการปรับภาวะสมดุลไพ่ของการเยียวยาขึ้นมาถึง2ใบนะ คุณจะได้รับการเยียวยาอาจจะเป็นจากตัวตนของคุณก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่เห็นอย่างที่เอ็มบอกว่ามันมีไพ่เพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณน่ะมีทั้ง Strength มีทั้ง Hierophant ขึ้นมาทีแรก6ดาบ10เหรียญ มันให้เห็นว่าคุณน่ะไปเอาตัวเองอ่ะไปโฟกัสในความสุขที่มันเป็นตัวตนของคุณจริงๆเอาตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างฐานะในเรื่องของการสร้างการงาน แล้วตอนนี้ให้เห็นว่าหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงดูคุณจะ balance ตัวเองได้ดีมากๆไพ่ของการเยียวยาเกิดขึ้น1-2ใบ เอ็มมองว่าถ้ากลับมาเป็นคู่กันไม่ได้ค่ะเอ็มมองว่าคุณจะให้อภัยเขานะ เหมือนคุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆแบบปรับภาวะอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง Strength ขึ้นมาอีกแล้ว เหมือนว่าถ้าความสัมพันธ์นี้กลับมาค่ะ มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบเข้ามาเพื่อปกป้องกันอะเข้ามาเพื่อเยียวยากัน เดี๋ยวดูนะ เอ็มกำลังจะพยายามดูอยู่ว่าเขาจะกลับมาไหมหรือว่าถ้าหลังจากกลับมาแล้วเป็นอย่างไร ดูว่า ยังให้เห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ย ยังมีการยึดติดกันอยู่ยังมีการไม่ปล่อยกันมีเกณฑ์ว่ายังจะกลับมาอยู่นะคะแต่การกลับมาของเขาอะ เอาจริงๆคุณชัดแล้วล่ะ คุณค่อนข้างจะเห็นชัด หลังจากนี้ไปเนาะความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร มีเกณฑ์จะกลับมาค่ะ คนคนนี้คนที่คุณยังรู้สึกว่ามันยังมีอะไรบางอย่างยังติดค้างกันในใจนะแต่ว่าการกลับมาค่ะ เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่ผ่านมาค่ะมันเหมือนทำให้คุณได้เห็นได้ชัด มากๆแล้วกับบุคคลคนนี้กับความสัมพันธ์นี้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน ซึ่งคุณกับเขาอะอย่างที่เอ็มบอกว่าค่อนข้างจะ contrast กันมากคือแบบขวาจัดซ้ายจัดเลยอะคุณดำเนินตามวิถีทางในความยึดในเรื่องของความถูกต้อง ขนบธรรมเนียมประเพณีการยืนหยัดด้วยขาของตัวเองการยืนหยัดด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของตัวเองก่อนหน้านี้คุณอาจจะอ่อนแอมาก่อนก็ได้แต่ว่าเพราะความสัมพันธ์นี้ค่ะมันเลยทำให้คุณได้ยืนหยัดด้วยตัวเองแบบแข็งแกร่งด้วยตัวเองแล้วความสัมพันธ์นี้ มีเกณฑ์ว่าเพราะคุณ balance ได้ดีมีความโดดเด่นด้วยตัวคุณเองดำเนินชีวิตได้อย่างดีอะค่ะ เขาอาจจะแบบตอนนี้เขาอาจจะยังคอยแอบส่องแอบมองคุณอยู่แล้วมีเกณฑ์ว่า มันให้เห็นถึงยังมีเกณฑ์ยังจะกลับมาอยู่นะ แต่นั่นแหละค่ะการกลับมาของเขาอะ ค่อนข้างจะชัดเจนว่า เขาจะมีบุคคลที่3อยู่ในความสัมพันธ์ นะ ก็อันนี้อยู่ที่ ตัวเราแล้วเนาะเพราะว่าไพ่ค่อนข้างจะชัดว่าเอาจริงๆอะคุณยืนหยัดได้ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นจะต้องมีเขาแล้วก็ได้ด้วย แต่ว่า เราก็ถามไพ่เนาะว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรก็ให้เห็นเป็นประมาณนี้ว่าคนคนนี้เขาไม่เปลี่ยนนะคะ เขา เป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกยังไงเขาเป็นคนที่มีความ มีกิเลสในเรื่องของด้านความรักยังไง เขายังคงเป็นคนแบบนั้นอยู่ แต่มองดูว่า คุณจะให้อภัยนะเอ็มมองว่าคุณค่อนข้างจะรักษาหัวจิตหัวใจคุณได้ดีแล้วก็ให้อภัย ไปต่อไหม ไปต่อไม่ไปต่ออันนั้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าให้เห็นว่ามีเกณฑ์ว่าคนนี้ยังจะกลับมาอยู่เนาะ แต่ว่าเอ็มมองว่าคุณแกร่งนะไม่มีเขาคุณอยู่ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูอีกสัก3ใบแล้วกันนะ เหมือนอยู่ในจุดของการสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ เหมือนคุณกำลังอยู่ในจุดของการวางรากฐาน สร้างเนื้อสร้างตัว ถ้าคนคนนี้กลับมา แล้วแสดง ให้คุณเห็นในการที่แบบจะไปในทิศทางเดียวกันกับคุณได้อะ เอมมองว่าคุณก็ เอมมองว่าคุณมีคนของคุณนะ การที่คนคนนี้กลับมาอย่างแรกเลยอะค่ะ เหมือนกลับมาต้องแก้ไขทุกอย่าง มาเพื่อเยียวยารักษาจิตใจของคุณ มาเพื่อปกป้องดูแลคุณนะคะ แล้วต้องเคลียร์ปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะไพ่เห็นถึงการวนกลับ ไพ่เห็นถึงไพ่ของการเยียวยา ถ้าคนนี้การกลับมาแล้วยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม แสดงว่าคนเนี้ย น่าจะเป็นอะไรที่จบกันไป เพราะว่าคุณน่ะมีคนของคุณอยู่นะ คนที่พร้อมที่จะมาร่วมสร้างกับคุณ คนที่พร้อมที่จะมาเป็นครอบครัว วางรากฐานนะคะ เป็นคนของคุณจริง ๆ คุณมีคนคนนั้นอยู่นะ ก็ลองดูนะคะ ว่าคนคนนี้สามารถเปลี่ยนได้ไหม แล้วก็เป็นรากฐานให้คุณได้ไหม เหมือนคุณยังต้องแบบ หรืออีกนัยหนึ่งนะ อาจจะมีมากกว่า1คนเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีคนคนหนึ่งอะ เหมือนคุณแบบ เหมือนจะต้องใช้แบบความคิดการตกผลึกการวิเคราะห์ ถ้าใครเข้ามาในความสัมพันธ์เอ็มมองว่าคุณต้องการขอคนที่แบบ ที่จะวางรากฐานไปด้วยกัน และเอ็มมองว่าคุณไม่ได้รีบร้อนนะ แล้วก็ช่วงนี้เหมือนอยู่ในจุดของการพักผ่อนค่ะ เหมือนอยู่ในจุดของการพักผ่อน มองในเรื่องของความสำเร็จ โฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงาน ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากขนาดนั้น แล้วก็ถ้าเพราะว่าคุณแกร่งแล้วก็ยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เหมือนเยียวยา ผ่านการเยียวยา ผ่านการแบบรักษาบาดแผลตัวเองมาแล้วอะค่ะ หลังจากนี้ความสัมพันธ์คนนี้จะเป็นอย่างไร มีเกณฑ์จะกลับมานะ แต่ว่าก็ดูให้ดีๆเนาะ เพราะยังมี7ดาบให้เห็นอยู่ อาจจะยังต้องดูให้ดี เอ็มขอขยาย7ดาบหน่อย โอเค มันยังให้เห็นถึงการปิดบังการซ่อนเร้นการแบบการอะไรบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผย นะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้ถ้ากลับมาแล้วเนี่ย หลังจากนี้ไปเนาะ เห็นว่าเขาก็ยังจะกลับมาอยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นการกลับมาที่ไม่ได้เปิดเผย นะ อันนี้อยู่ที่คุณแล้วนะคะ ว่าจะ ยังไงต่อไปนะคะ ก็ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันตรงกับสถานการณ์ณตอนนี้ของตัวเองอยู่ก็ฝากเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะคะ ก็ใครที่ฟังเราชอบเราใช่ ฝากกดแชร์ ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามเอ็มกันด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มด้วย แล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่ถูกต้อง รักที่ถูกใจ ทุกท่านทุกคนค่ะ